ให้เลวกว่านี้ เลวกว่านี้
อ่ะ
ให้ เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ
เขาเหมือนโจซิงฉือเลยนะ
โกรธพี่เคโกรธพี่เค
ให้เลวกว่านี้ฉันยินดีจะทำ
ฉันก็ยังยินดี ยังยังยินดี
ก็ยังยินดี ก็ยังยินดีจะทำทุกอย่าง
ฉันก็ยัง ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่าง
นะ ให้เลวกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่าง
เศร้า
ชีวิตเขาเลือกกัน
เขาเลิกกัน สิ่งเดียวที่เรา
เดียวที่นำไปสู่จุด
ได้
ชิล
หมาย
ชาเลวแล้ว
โคตร
เธอแล้วและได้ครอบครอง
ข้อความ ฉันยังไม่บอกว่ารัก
ฉันพร้อมไม่มองว่ารัก
ชาวร็อกมาก
ต้องเปลืองต่อ
ต้องเปลืองตัวรักหัวใจ
แย่งชิง
แย่งชิงไปฉันก็อยาก
เอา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 คนสุดท้ายลูก
ครับ
เอาชาวร็อกมาก่อนเลย